พบกับงานมหกรรมลดราคาสินค้าที่ชุมพล 8888 วันที่ 20-30 มกราคมนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านชุมพลโลหะกิจ 8888 นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ร้านตั้งอยู่แถว MRT รามอินทรากมที่ 4 นะครับ ได้ยินมาว่าที่นี่มีสโลแกนคิดถึงเครื่องมือช่างคิดถึงชุมพลนะครับ แถมราคาเริ่มต้นเพียงแค่หลักสิบนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ
อ่า
ที่ร้านเฮียมีบริการอะไรบ้างครับ
อ๋อบริการก็มีขายนะครับที่เห็นอยู่ขายแล้วก็มีบริการเช่าแล้วก็ซ่อมด้วยครับผม
แล้วร้านใหญ่ๆอย่างนี้นี่เฮียมีประมาณกี่แบรนด์ครับเนี่ย
โอ้ยนับนิ้วก็ยังไม่หมดเลยนะครับแต่ถ้าจะให้พูดชื่อแบรนด์นะครับที่เราเห็นอยู่เนี้ยถ้าแผนกล้องไปก็นี่เลยแบรนด์ Coofix นะครับ Puma Polo Pumpkin Makita Bosch DeWalt นะครับ U-Rock แล้วก็ Hafele ครับผม
แล้วผมได้ยินมาว่าที่ร้านเฮียนะครับมีบริการให้เช่าอุปกรณ์ช่างนี่ต้องใช้อะไรบ้างเหรอครับ
โอ้อันดับแรกใช้เงินก่อนครับเราเล่นครับก็มีเงินนะครับสำคัญก็คือเอาเตรียมเงินมาให้พอดีกับตัวค่ามัดจำหลังจากนั้นก็เอาบัตรประชาชนมา1ใบนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาณาจักร เช่านะครับคอยดูแลอยู่นะครับก็ รับเอกสารไปแล้วก็ไปรับสินค้าเอาไปเช่าได้เลยครับ
ครับค่อนข้างง่ายเลยนะครับ
ครับ
แล้วร้านเฮียเนี่ยครับก่อตั้งมาแล้วกี่ปีครับ
ถ้าประวัติยาวนานตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับก็40ปีแต่ถ้าเกิดตึกที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้ประมาณ13ปีตั้งแต่ปี54น้ำท่วมครับ
ครับ
ครับ
ค่อนข้างนานมากเลยนะครับประวัตินะฮะ
ใช่ครับ
ก็แต่ที่นี่ยังมีความสะอาดแล้วก็ความทันสมัยอยู่เลยนะครับ
ครับ
พูดถึง
จริงๆเราปรับครับเราปรับต้องเสริมน้องนิดนึงคือก่อนหน้านี้ถ้ามาเมื่อประมาณ2ปีจะไม่เห็นโชว์รูมแบบนี้อันนี้คือเราปรับโฉมใหม่ก็ต้องขอบคุณ
นะครับ
Coofix ด้วยนะครับที่มาทำบูธสวยๆด้านหลังนะครับแล้วก็เป็นบูธแรกๆเลยในร้านของเราหลังจากนั้นก็เราก็มีการปรับหลายๆบูธเพื่อให้สอดคล้องกับลูกค้า
อืม
ที่เป็นรุ่นใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ยังรักษาฐานลูกค้าเก่าเขาก็ชื่นชมว่า
อืม อืมครับผม
ร้านมีการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลง
อืม
ครับผม
ดีมากเลยครับเฮีย
ครับผม
ต้องขอบคุณทางเฮียปอด้วยนะครับชุมพลโลหะกิจ
ครับผม
8888 นะครับที่ให้เราได้มีความได้ความรู้นะครับแล้วก็ข้อมูลที่มากมายได้ขนาดนี้นะฮะ
ครับยินดีครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ ตัวนี้นะครับเป็นสว่าน 20 โวลต์นะครับของทาง Coofix ครับให้มาโหมดที่น่าสนใจนะครับคือโหมดเทอร์โบนะครับกับโหมด eco ครับโหมดเทอร์โบนะครับถ้ากดไปนะฮะเสียงมันจะแน่นกว่ามากเลยฮะแล้วก็รอบมันจะแรงกว่าฟังดูนะครับ นี่คือโหมดเทอร์โบนะครับส่วนโหมด eco นะครับอีกโหมดหนึ่งก็เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับสามารถใช้ให้ได้เวลานานๆเลยนะครับอันนี้ แล้วก็พอกดโหมดรอบธรรมดานะครับฟังเสียงดูนะครับมันจะต่างกับโหมดเทอร์โบมากเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับงาน DIY นะครับ เล็กๆ ที่แบบช่องแคบๆหน่อยครับ ด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นตัวที่แบบยาวจนแบบ ดูยาวแบบ ทำให้มันเกะกะครับ อันนี้มันก็ เนี่ยครับ ฟังเสียงดูครับ แน่นๆเลยนะครับ นี่เกียร์หนึ่งนะครับ ลองฟังเกียร์สองดูครับ เนี่ยครับ นะครับผม ส่วนเจียร์ตัวนี้นะครับ พกพาได้สะดวกมากเลยนะครับ แล้วก็มันเข้ากับมือดูเลยครับเนี่ยครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ มันสามารถเร่งรอบได้นะครับ ครับผมแล้วก็มีปุ่มล็อกด้วยนะครับ อันนี้เพียงแค่อยู่ที่เกียร์หนึ่งนะฮะ นี่คือเกียร์หนึ่งนะฮะต่อไปเป็นเกียร์สองนะครับ เห็นไหมครับรอบมันจะขึ้นมาเลยเกียร์สามนะฮะ นี่นะครับผม ประมาณนี้เลยครับ เสียงมันจะนุ่มๆอย่างนี้เลยนะ ครับผม เดี๋ยว สำหรับคนที่อยากจะ ใช้เครื่องมือช่างที่แบบเริ่มหนักขึ้นไปแล้วนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับได้ถึง3โหมดเลยนะครับ โหมดเจาะกระแทกนะครับ แล้วก็โหมดเจาะกึ่งกระแทกนะครับ แล้วก็โหมดเจาะเหล็กนะครับ ครับผม ใช้ได้หมดเลยฮะตรงพวกนี้ผมว่าของพวกนี้นะครับ มัน ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับสำหรับคนที่แบบจริงจังในงานช่างนะฮะ ส่วนเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเจียนะครับ เป็นเจีย4นิ้วนะครับ แต่อันนี้นะครับเป็นเจีย9นิ้วตัวนี้นะครับโหพูดตรงๆว่าถึงแม้จะใหญ่นี้นะครับ เนี่ยครับยกสบายนะครับ ยกสบายมากเลยนะครับสำหรับตัดเหล็กแบบหนาๆตัดปูนอะไรอย่างเงี้ยครับ กำลังรอบมันค่อนข้างแรงด้วยนะครับ ครับผมก็นะครับมีทั้งเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ตัวนี้ที่บ้านผมใช้อยู่ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าได้ทั้งดูดได้ทั้งเป่านะครับ แล้วก็เก็บฝุ่นได้เยอะมากด้วยนะฮะ แล้วเราก็จะมาดูปั๊มลมตัวนี้นะครับปั๊มลมตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่า ให้ทางลมมาถึง2ทางเลยนะครับ ผมและสีสันสวยงามมากเลยที่ผมดูนะฮะ โอเคครับส่วนมากพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยครับพวกตรงเนี้ยก็จะเป็นของใช้ที่แบบเบ็ดเตล็ดสามารถใช้ได้หลายอย่างเลยครับแล้วของเราทำมาฟันค่อนข้างดีนะครับแล้วมันแข็งมากนะฮะยากที่จะบิ่นครับ ก็อยากให้ทุกคนมาลองใช้ดูนะครับสำหรับงาน Coofix นะฮะ
โอเคครับก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ผมยังไม่พร้อมครับแน่
อ่ะแค่
ไม่ใช่ครับก็คือผมเป็นแค่พิธีกรเดี๋ยวทั้งสองคนแข่งกัน หรือไม่ใช่แข่งเอางี้ดีกว่าผมมีเกมอยู่อันหนึ่งคือจริงๆอ่ะชุมพลอ่ะตั้งมา13 ปี
อืม
รู้ไหมครับ
รู้
รู้ตอนนี้นะ
รู้ตอนนี้แหละ
โอเค13 ปีนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะหยิบของ13 ชิ้นในบูธ Coofix นะครับ
อือฮึ
แล้วมีโจทย์ว่าไม่เกินมูลค่า 2,000 บาทถ้าทำได้เลยนะครับเดี๋ยวเฮียเขาให้ 2,000 บาท
จริงเหรอ
จริงไหมครับเฮีย
จริงไหมคะ
ตบมือเฮียนะครับ นะครับเดี๋ยวคุณแอนเดีย
ค่ะ
ชื่อจัมโบ้อะไรครับ
จัมโบ้บี
จัมโบ้บีจัมโบ้บีที่สดๆเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจัมโบ้บีนะครับพี่แอนเดียนะครับจะพาจัมโบ้
เอครับ
เอ จัมโบ้เอไปหยิบของนะครับ13 ชิ้นแล้วเรามาดูกันว่า13 ชิ้นและไม่เกินมูลค่า 2,000 บาทเขาจะทำได้ไหมพิชิตเกมนี้ได้ไหมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เฮ้ ไปครับ
เกินไหมเนี่ยเต็มตะกร้า
จะ ไม่เกินหรอก13เปล่า
13ไหม
โอเคไป ทั้งหมด13ชิ้น
13 ชิ้นนะครับอยู่ในจำนวนเงิน 2,130 บาทนะครับดูตรงนี้ได้เลยครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับสำหรับงาน Coofix นะครับเพราะว่ามันค่อนข้าง ได้มากมายหลายรายการเลยครับก็ถ้าอยากได้ของคุ้มๆอย่างนี้นะครับราคาที่จับต้องได้อย่างนี้นะครับให้แวะมาที่ชุมพลโลหะกิจ 8888 นะครับวันที่ 20-30 มกราคม 2568 ครับ
เชิญเลยนะคะ